ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระรูปหล่อนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยรู้ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่าพระรูปหล่อองค์นี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ แต่พระรูปหล่อองค์นี้นะครับ เป็นที่นิยมใฝ่หาของเซียนพระนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของเซียนพระหลายๆคนนะครับ แต่ก็มันมีแหล่งที่มาทำเก๊นะ เพราะว่าพระพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพระที่มีราคาสูงนะครับ ก็เลยทำเก๊ขึ้นมาเยอะนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับว่าผมจะมาบอกแบบตำหนิคร่าวๆให้ดูนะครับ แล้วก็ให้เป็นแนวทางความรู้ให้ทุกท่านนะครับว่า เป็นลักษณะยังไง พระรูปแบบไหนเป็นพระแท้นะครับ แล้วรูปแบบไหนเป็นพระเก๊นะครับ ครับ มาดูลักษณะรอบๆนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะจะถ่ายให้ดูนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ที่เป็นเนื้อทองเหลืองสภาพใช้นะครับ พระองค์นี้นะครับ สภาพใช้ แล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองที่เป็นเนื้อที่หายากที่สุดนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ครับ มาดูกัน มาดูกันเลยนะครับ ครับ พระรูปหล่อนี้นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมน้ำตาลนะครับ ไม่ใช่รมดำนะครับ รมน้ำตาลนะครับ แล้วก็เนื้อนี้เป็นเนื้อที่พิเศษนะครับ แล้วก็หายากที่สุดนะครับ เป็นของเนื้อนะครับ ส่วนมากจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ครับ เนื้อนี้นะครับจะเป็นพระหล่อปั๊มนะครับ นิ้วกระดกนะครับ ทำไมถึงว่านิ้วกระดกนะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับ นิ้วโป้นะครับ นิ้วโป้ท่านนะจะชี้ขึ้นไปนะครับ จะชี้ขึ้นไปนะครับ มือก็สั่นนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ รอกล้องจับนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นิ้วท่านจะกระดกนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ จะมีเหมือนเส้นวิ่งนะครับ จะเหมือนจะมีดูดูนะครับ จะมีมีเหมือนในตัวหนังสือท่านนะครับ จะมีอะไรนะ เขาเรียกอะไรวิ่ง วิ่งตัดตัดตัดนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนวิ่งตัดนะครับ วิ่งตามตัวหนังสือนะครับ วิ่งตัดนะครับ เป็นลางๆนะครับ ไม่ใช่ชัดๆ ไม่ไม่ไม่เป็นชัดๆนะครับ เป็นลางๆนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นที่ผมจุดสำคัญนะครับ ที่ผมจะดูนะครับ ก็คือเม็ดไฝนะครับ เม็ดไฝท่านใต้คางนะครับ ใต้คางท่านนะครับ ให้ให้เป็นตุ่มขึ้นมานะครับ เป็นตุ่มขึ้นมาให้ชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้รอกล้องโฟกัสกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นนะครับ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทุกท่านครับ โทรศัพท์ไม่ค่อย เนี่ยนะครับ จะมีพอลางๆนะครับ ผมอยากให้มีโทรศัพท์ดีๆกว่านี้อยากให้ผมจัด จัดให้ชัดๆเลยนะครับนี่ครับ พอลางๆนิดนึงนะครับพอเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเม็ดนะครับ จะเป็นเม็ดนะครับอยู่ใต้คางนะครับ จะเป็นเหมือนเม็ดไฟนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเม็ดไฟนะครับ ให้ชัดๆนะครับ แล้วก็นะครับ รอยปั๊มรอยตะไบอะไรอะไรทุกอย่างที่ อันนี้เป็นพระที่พร้อมเป็นพระชายนะครับเป็นพระชายนะครับ เส้นคอก็ต้องให้มันคมนะครับเส้นคอก็ต้องให้คมๆนะครับ เส้นคอต้องให้คมๆนะครับ แล้วก็รอยรอยตะไบท่านนะครับจะคมนะครับขอบขอบนี้จะคมนะครับ ขอบสองข้างนี้จะคมเลยนะครับ เนี่ยครับท่านจะท่านจะตะไบให้คมเลยนะครับ อันที่ว่าเซียนเขาดูกันนะครับตรงที่ว่าขอบขอบนี้นะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่า ยังไงล่ะผมก็ไม่อยากพูดลึกนะครับ อันนี้เป็นสภาพใช้นะครับ เราก็ดูต้องดูภายนอกเอานะครับ เราต้องดูภายนอกพร้อมประกอบ ดูเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะครับ ให้ ให้เป็นธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าให้เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งให้เป็น องค์ที่แบบเป็นหลุบๆนี้นะครับก็คือ เขาคล้ายๆว่าครีมหนีบนะครับครีมหนีบนะครับครีมหนีบองค์ท่านนะครับก็เลยเป็นรอยหลุบหลุบหลุบลงไปนะครับ ดีบข้างหลังข้างหน้านะครับ ดีบข้างหลังข้างหน้านะครับ ก็ว่าเขาหนีบ เหมือนกับครีมหนีบอย่างนี้นะครับ ครีมจะหนีบ ปึ๊บอย่างนี้นะครับจะหนีบข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะแต่งตะไบนะครับ กรรมการท่านก็แต่งแต่งตะไบนะครับ แล้วก็ตรงตรงตรงก้นท่านนะครับ ก็จะมีตำหนินะครับจะมีติ่งนะครับ จะมีติ่งแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าตามร่องนะครับจะเป็นสายจะมีเส้นวิ่งนะครับ วิ่งเล็ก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 ครับ นะครับ <coughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเหมือนตาคนนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นเบาๆนะครับ เป็นเบาๆนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเก๊ก็ทำได้ครับเก๊เก๊มีนะครับ เก๊มีนะครับ เป็นเบาๆนะครับ แต่เก๊ก็ทำไม่เหมือนนะครับ เก๊ทำไม่เหมือนนะครับ ตรงที่เว้าตรงนี้นะครับ เก๊ทำไม่เหมือนนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ <coughs> มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ที่เป็นสีนะครับ ก็คือ ก็คือนี่ครับเป็นสีนะครับ ก็คือ ก็คือตัวยางห่อนี่นะครับ ตัวยางห่อ ตัวยางห่อซึมเข้าเนื้อนะครับ เพราะว่าโดนเหือนะครับ โดนเหือ โดนเหือนะครับ ก็เลยซึมเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็พระองค์นี้นะครับ แปลกนะครับ <coughs> ก้นที่ว่าก้นระฆังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ลมดลมลมน้ำตาลนะครับ ลมน้ำตาลนะครับ แล้วสังเกตนะครับ หลังท่านจะค่อมๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ หลังท่านจะค่อมๆนะครับ หลังท่านจะค่อมๆนะครับ นะครับ ครับมาดูจุดไฮไลท์นะครับ <coughs> ที่เขาทำกันนะครับ ที่เขาทำกันนะครับ ก็ทำเป็นรูประฆังรูปอะไรทุกอย่างที่ใต้ก้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าของจริงๆเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับระฆังนะครับ หลังวงเดือนนะครับ ท่านจะชัดเจ๋วเลยนะครับ ท่านจะชัดเจ๋วนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับ ของแท้ๆจริงนะครับนี่แหละครับ จุดสำคัญนะครับ ก้นระฆังข้างหลังข้างใต้นะครับ ส่วนมากนะครับ จะไม่ส่วนมากนะฮะจะไม่ลึกนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นลึกๆก็คือแต่งนะครับ เพราะว่าท่านทำมาจากที่วัดนะครับ ท่านจะทำเขาเรียกว่าไงนะครับ วงเดือนนี่จะลึกนะครับ วงเดือนนี่จะลึกเลยนะครับ ตัววงเดือนนี่จะลึก คลองนี่จะลึกลงไปนะครับ ถ้าลึกนะครับ ถ้าถ้าก้นระฆังลึกแบบเห็นลางๆนะครับ ท่านสันนิษฐานเลยว่าเขาแต่งเขาแต่งนะครับ เขาแต่งแต่งให้ให้ให้รูประฆังหรืออันลายวงเดือนเนี่ยนะครับ ให้ดูให้ดูเป็นแบบคล้ายๆว่าไง ให้ดูยากนะครับ ให้ดูยากลงไปอีกนะครับ ครับ ที่แท้จริงนะครับ ตรงที่เป็นวงเดือนนะครับ หรือว่าเจียนะครับ เจียไงก็ได้นะครับ ให้เป็นวงเดือนนะครับ ให้รูนะครับ จะลึกนะครับ จะเป็นคลองลึกๆนะครับ คลองลึกๆ แล้วก็ก้นระฆังนะครับ หรือเลขสาม แล้วก็อะไรทุกอย่าง จะชัดคมลึกนะครับ จะชัดคมลึกนะครับ ทุกอย่างนะครับ จะชัดคมลึกนะครับ จะไม่ทำให้เขาเรียกว่าจะทำให้ให้ดูยากนะครับ ไม่ไม่ทำให้ดูยากนะครับ ของหลวงพ่อท่านนะครับ หลวงพ่อท่านเป็นเขาเรียกว่าไงนะครับ ท่านจะทำให้ ทำให้ ให้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้า จะเป็นแบบลึกๆให้คนส่องดูส่องนั่นส่องนี่ ส่องให้ดูยากๆนะครับ มันไม่ใช่นะครับ นะครับ ดูนะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาเอานะว่า แท้เก๊เป็นยังไงนะครับ แต่มันเป็นพอมันเป็น เฉพาะอาจจะเป็นสายตาผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ว่าผมดูแท้นะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาพิจารณาเอานะครับ ครับ พระแท้พระเก๊เป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติสภาพใช้นะครับ องค์นี้นะครับ และเป็นเนื้อที่หายากที่สุดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ บางคนก็เรียกว่าเนื้อเนื้อทองระฆังนะครับ เนื้อทองเหลืองระฆังนะครับ เอาเอาทองเหลืองระฆังนะครับ มาหล่อนะครับ ครับ ดูนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ดูลักษณะเอกลักษณ์นะทุกอย่างนะครับ ผมก็ไม่ ผมก็พูดตำหนิไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าตำหนิท่านเยอะนะครับ ตำหนิท่านเยอะนะครับ ก็ให้ท่านดูลักษณะไว้ก็ดูก็พอแล้วครับแบบว่าเขาเรียกว่าไง <coughs> ดูพิมพ์ ให้ดูพิมพ์นะครับ ให้ดูพิมพ์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูโค้ดนะครับ ดูโค้ดดูพิมพ์เป็นหลัก แล้วก็ เขาเรียกว่า เอายันระฆังก้นก้นระฆังนะครับ ให้ให้ดูแล้วก็แล้วก็ให้ไปเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูให้ขึ้นใจนะครับ ให้ดูแล้วก็ขึ้นใจนะครับ ดูแล้วก็ ให้ท่านพิจารณาเอานะครับ ดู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 แล้วหรือว่า แคปไว้นะครับ แคปรูปไปเลยแคปแคปไปเลยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางความรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อนุรักษ์พระแท้ไว้นะครับ อย่าให้ เขามา ทำเก๊ให้เหมือนนะครับ แล้วก็ ให้เป็นแนวทางความรู้นะครับ แต่ว่าส่วนมากคนทำเก๊นะครับ จะทำไม่เหมือนหรอกครับ พระแท้ทุกองค์นะครับ นอกจากเขาจะเอาพระเก๊มาเป็นพระแท้นะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ นอกจากเขาจะเอาพระแท้เอาพระเก๊มาเป็นพระแท้นะครับ เราก็ จะ สู้เขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ผมพูดเยอะไม่ได้นะครับ ครับ ครับ ถ้าชอบก็กด subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ให้ดูพิมพ์ดูเนื้อเป็นหลักนะครับ ครับ ขอบคุณครับ